สวัสดีครับวันนี้พบกับผมครับศักดา channel วันนี้มีโอกาสออกหมายครับ ที่คลองส่งน้ำนะครับวันนี้ ออกมาเจอแอดมินนยาพอดีครับอยู่ตรงนี้ครับแอดมินนัยา
คร บสวัสดีครับ
มาแล้วได้หลายตัวแล้วฮะนยานะฮะ พอกินแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาตามกันนะครับวันนี้ที่คลองส่งน้ำปลาเริ่มกินแล้วครับหลังจากที่หมดฤดูการสวายนะครับ ก็ นายามาปฐมฤกษ์เลยนะฮะ ก็วันนี้จัดเรียกว่าจัดเลยนะนายายิ่งค้างๆอยู่ด้วย
<laughs>
<laughs> นะครับ ค้างๆอยู่ด้วยก็ ขี้เกียจขึ้นลงนะครับเพราะว่ากระชังนายาอยู่ข้างล่างนะครับอยู่ข้างล่างก็ต้อง
ใส่ถังแล้วครับ
พอ ใส่ขังไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเอาลงไปนะครับ วันนี้นั่นเห็นไหมออกมาแล้วครับ
โอ้ ยทำไม
โอ้ตกน้ำตายจ้อย
เอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหาใหม่ยังอยู่นะ
ยังอยู่ยังอยู่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะโอ้
เอ้ยอย่าลวกไอ้
คนจะล่วงแทน จะทันมันไหมนะครับ ยังทันอยู่นะครับก็ ไซส์สวยอยู่นะครับไซส์สวยอยู่นี่ครับ นี่ เดี๋ยวเราจะตามนะครับเราจะตามดูนะครับว่า วันนี้นายาจะทำได้กี่แต้มนะครับ เอาละครับ
จะได้หาบหรือเปล่า
วันนี้นายานะครับก็มีของแท้นั่งอยู่ข้างๆแต่ไม่ออกสื่อนะครับ
<laughs>
<laughs> ไม่เป็นไรอ้าวมาอีกแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาตามกันต่อนะครับ
เละเทะเละเทะ
นายานั่ง วันนี้ไม่ใช่มาพักผ่อนนะครับมาเหนื่อยวันนี้ปลาฝูงตะเพียนถล่มนายานะครับ
เหงื่อตกเลยครับ
นี่ เป็นประมงชายฝั่งนะครับ นี่ สูตรเด็ดครับสูตรเด็ดนายาถ้าอยากรู้จริงๆก็ทักส่วนตัวนายานะครับว่าใช้อะไรบ้างนะครับ เรามีสูตรแต่ละสูตรแต่ละคนนะครับก็มีสูตร คือบางคนบอกว่าเอาอะไรทิ้งลงไปมันก็กินใช่ครับ แต่กิน แบบไหนล่ะกินแล้วออกหรือยังไงนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับสูตรใครสูตรมัน ครับถ้ามีดีๆก็แบ่งปันกันนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับดูนี่ แต่ก็จิ๋วนะครับนิดนึงเท่าหัวแม่มือครับประมาณนั้นนะครับเนี่ยนะครับนี่สูตรเด็ดไม่เปลืองเหยื่อครับ ตีได้ทั้งวันนะครับเหยื่อครึ่งกระป๋อง อยู่ทั้งวัน
ผมไม่หวงนะ
ก็แบ่งปันกันนะครับนายานี่คือไม่หวงสูตรอยู่แล้วนะครับ ใครมีสูตรดีๆก็แบ่งปันนะครับ อีกหน่อยก็คงจะเปิดร้านแหละ
<laughs>
นะฮะ <laughs> ก็ คน หากินอยู่แล้วครับทุกเสาร์อาทิตย์ วันหยุด ทุกวันหยุดก็พักผ่อนด้วยการตกปลาเพราะเป็นกีฬาที่เราชอบจริงไหมครับ นายา
ใช่ครับใช่ ผมเคร่งเครียดกับงานเยอะ
เรา
วันหยุดเสาร์อาทิตย์คือเป็นวัน สนุกของผม
เห็นไหมครับก็นี่แหละครับคือ สิ่งที่เรา พักผ่อนนะครับ ถ้ามีภารกิจก็ไปนะครับไม่ใช่ว่าจะมาตกปลาอย่างเดียวนะครับ มีภารกิจมีธุระก็ไปนะครับแต่ว่างเว้นจากนั้นเราก็ใช้เวลาตรงนี้แหละ ได้อาหารด้วยได้ออกกำลังกายได้พักผ่อนนะครับที่แน่ๆน่ามาอีกแล้วมาอีกแล้วเห็นไหมครับ
โอ้
ที่แน่ๆก็คือเราได้ปลาใส่ตู้ไว้นะครับเนี่ย
ไกลก็กินด้วย
ก็ไซส์สวยนะครับนี่
ไกลก็กิน
ปลานิลนะครับ คันอีกคันซ้ายกินอีกอ่ะนะครับ ลงไปกี่คัน3 4
สี่คัน
4คันไม่ทันก็ต้องเหลือ2นะครับ
โอ้ย อะไรเนี่ย ตอดแล้วหนีเลย
หลุด
หลุดครับหลุด โอ้ยโอ้ยหลุดจริงๆ
<laughs>
หลุดแล้วเก็บเลยครับ
นี่หลุด เอาตัวใหม่พูด
อ๋อ
อ๋อคันนี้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 เร็ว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 เอา นี่ครับนี่ครับนั่นมาอีกแล้ว ภาพสดๆนะครับนี่ครับนี่
พอได้ทำเค็มครับ
ไซส์ปลาเค็มไซส์ปลาเค็มครับก็ไซส์มาตรฐานใครมาคลองส่งก็รู้อยู่แล้วว่าไซส์มาตรฐานนะ ไซส์มาตรฐานคลองส่งน้ำกับปลาเค็มนะครับ บางทีฟุกๆก็มี2ตัวโลมาเหมือนกัน นะฮะถ้าเห็นร่มสิงนี่ก็คือเขาละนะครับซุ้มร่มขาวเนี่ยนะครับสิงขาวเนี่ย
ถามเหยื่อถามเบอร์เบ็ดแต่ก็ถามได้ครับผมไม่ขายครับผมบอกหมด
นะซุ้มเสือดำ ก็แบ่งปันกันนะครับเพราะกลุ่มเราเป็นกลุ่มแห่งความสุขอยู่แล้วนะครับแบ่งปันกันเราไม่ หวงวิชานะครับแบ่งปันกัน ก็ได้สนุกนะครับไม่ได้อะไรหรอกนะครับทำสุขทางใจนะครับสุขทางใจเราไม่ได้ ไปดราม่ากับใครทั้งนั้นนะครับ ก็ฝากเรื่องหนึ่งก็คือ ขยะนะครับขยะครับก็ดูแลช่วยกันนะครับขยะ
ขยะครับขยะ
ส่วน ท่านใดที่อยากได้เสื้อสวยๆเนี่ยครับเนี่ยอยากได้เสื้อสวยๆอย่างนี้ก็ที่กลุ่มเรานะครับกินอีกแล้วกินแล้วคันดำ
เต็มหลังเลยครับเต็มหลังเลย เฮ้
เร็วเร็วเร็ว
ยเฮ้ยจะโชว์เสื้อซะหน่อย
หลุด ปล่อยไปแล้ว
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วรอกันครับรอก่อนไม่รีบเบ็ดคม
มันต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับเหยื่อดีไม่ใช่ว่าเหยื่อดีเบ็ดไม่คมมันก็ไม่ติดนะครับ ก็ ฝากไว้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมศักดา channel เอ้ยฤดูงานปะนินแหมสวายหมดแล้วครับจบแล้วจบไปแล้วครับใครหมานเท่าไหร่ ก็แจ้งมานะครับเดี๋ยวจะมีรางวัลให้เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับศักดา channel นะครับเดี๋ยวจะหาสรรหาคลิปให้ดู ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่ติดตามชมนะครับ ศักดา channel ซุ้มเสือดำก็ยังนั่ง นะครับอ้าวกระโดดออกอีกแล้วตะเพียนครับ วันนี้นยาล่าตะเพียนอย่างเดียวเลยนะครับ
จะกระโดดหมดแล้ว
ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้